เมียผมบอกอยากมาเที่ยวจตุจักรแล้วกว่าจะแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จดูเขาปิดกันหมดแล้วนั่นน่ะ
ใครอยากได้ตังจากกูก็เปิดรอกูปิดร้านก็ไม่ได้ตังจากกูจบนะคะร้านที่กูจะซื้อเนี่ยเห็นไหมนะป้ายเหมือนศาลพระภูมิเนี่ย
<laughs>
ไฟเจ็ดสีเจ็ดศอกเนี่ยห้อยวิบวับวิบวับอยู่นะน่ะร้านนั้นนะที่กูจะมาซื้อ ไปซื้อ
แล้วช่วยกรุณาซื้อและจำด้วยว่าซื้ออะไรไปแล้วบ้างแล้วก็ช่วยจำไว้ด้วยว่าวางไว้ไหนบ้าง <laughs>
ดูดิมีตู้มีอันนี้ด้วยเอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะชอบเดี๋ยวลดให้นะคะแม่ค้าบอกว่ามึงซื้อเถอะเดี๋ยวกูลดให้
แล้วถ้าไม่ชอบล่ะครับ
แม่ค้าก็บอก ไม่ชอบก็อย่าซื้อ
อุ้ย
อย่า
<laughs> ยกไม้ให้แม่ค้าเอาไปเลยเอา
โคตรน่ารักเลยอันหนึ่ง300 กว่าบาทเอาอันนี้เอาค่ะ
เฮ้ยไม่ดูของให้ทั่วทั้งร้านก่อนแล้วเราค่อยซื้อ
เอาก็กูมากูตั้งใจมาซื้อแล้วกูหาเงินด้วยทำไม ร้านของจิ๋วจตุจักรนานๆจะเจอสักทีหนึ่งร้านอื่นก็เจ๊งไปหมดแล้วร้านนี้ยังไม่เจ๊ง
จิ๋วแค่ไหนลองเอาตู้เทียบกับนมสิ
เล็กกว่านมกูเยอะ
<laughs>
เมื่อก่อนนะเราซื้ออันนี้มันจะเป็นเซตอันใหญ่เล่นกับเราได้ใช่ปะทุกวันนี้ดินเหนียวมันหายากเลยเหลือแค่นี้ จับกูใส่หม้อถ่วงน้ำยังไม่ได้เลยมึงดู กูต้องเอาแหนบคีบอะไรเล็กขนาดนี้เนี่ยมีอยู่เป็นเท่านี้นะคะไม่มีเยอะเพราะว่าเป็นของ Limited Edition ทำมาไม่เยอะเพราะขายไม่ได้ โต๊ะอย่างเงี้ยค่ะมีอีกไหมคะ
มีค่ะ อันนี้
อันเดียว ตุ๊กตาหนูมีเป็น 300-400 ตัวนะคะแม่ค้าจะขายหนูตัวเดียวไม่ได้นะคะ
ก็มีสองตัว
เฮ้ยไปด่าแม่ค้าเขาทำไม
มีแค่2ตัว Limited Edition จริงๆเลย
built-in แบบ index ได้ไหมครับ
แม่ค้าบอกว่ามึงซื้อเท่าที่มีก่อนค่ะอย่าเพิ่งไปต่อค่ะ
<laughs> นี่ iPad Gen อะไรเนี่ยซื้อเครื่องเดิม
เจนอะไรไม่รู้แต่หน้าจอพังแล้วเนี่ยเลื่อนไม่ได้
<laughs>
ดูนี่ โต๊ะ
อะไรแล้วฉันจะถ่ายเครื่องครัว
ก็กูจะซื้ออันนี้มีอะไรปะ
<laughs> จะว่า
โต๊ะเครื่องแป้งน่ารักน่ารักนะอันนี้เป็นแนววินเทจของไทย
ตู้มันเล็กกับเธอสิงไม่ได้ <laughs> ไม้เนื้อไม้ไม่พออมเมียฉัน
คือกูจะบอกว่าตู้กูอะใหญ่กว่านี้ประมาณ10 เท่า
นี่อวดรวยใส่แม่ค้าเหรอจะ
จะได้รู้เจตนาไงว่ามาซื้อเยอะมาขอเขาถ่ายอย่างเดียวไม่พอกูมาซื้อด้วยถ้าแม่ค้าใจดำไม่ลดให้กูก็ให้มันรู้ไป
โอ้โห
ดู งานละเอียดไหมใช่เนื่องจากสร้างบ้านละไม้เหลือ อันนี้คือที่ปลวกยังไม่ได้กินที่บ้านปลวกกินหมดแล้วเอาอันนี้ด้วยค่ะ ไม่มีของให้ซื้อเลยอ่ะ
นี่ยังไม่มีอีกเหรอเยอะขนาดนี้มาดูนี่มาดูนี่
เยอะนะฮะ
มานี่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 
อะไรอ่ะ
ชุดเครื่องครัวสตาร์เวล <laughs> ซื้อไหมจ๊ะ
นางฟ้าสตาร์เวลเข้ากูแล้วค่ะ
โอ
แต่ซื้อไหมไม่ซื้อค่ะ
้ <laughs>
อันนี้นี่คือหม้อแม่นาคนะคะ
ไหนเปิดมาเจออะไรจ๊ะ
สวย ไม่มีอะไรเลยค่ะ
<laughs> นึกว่าเธอจะบอกเจอกูนี่แหละ
อ่ะ ไม่กูออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว
<laughs> อ๋อ
จันทโคลบเปิดซิจะมีนางโมลาออกมาไหม
<laughs> ไหนจ๊ะลองเปิด อืม นี่เองใช่ไหมที่เขาบอกเปิดมาปุ๊บแก่ปั๊บเลย
มึงด่าเมียมึงเหรอมึงด่าเมียมึงเหรออันนี้ฉันอยากได้อ่ะเดี๋ยวไปใส่ตัวอย่างเงี้ย
คนละเรื่องเหรอ คน มันไม่มีที่แล้วที่บ้านเนี่ยเต็มไปด้วยขยะที่เธอสะสมไว้เต็มไปหมด
มึงเรียกของที่ซื้อมาเป็นขยะเหรอแม่ค้าคะร้านแม่ค้าค่ะมีแต่ขยะล้วนๆเลยค่ะผัวดูบอก
เอ้ยไม่ได้พูดไอ้ฉันว่าเนี่ยก็พูดแบบดอกไม้ปลอมเอ้ย
แม่ค้าคะมันยังไม่หยุดค่ะ
เหมาให้หมดทั้งร้านเลยอ่ะจบ
แน่ใจนะ กูทำจริงนะ ฟีลว่าเราใช้สีขาวเป็นหลักอะไรอย่างนี้น้องตุ๊กตาจะได้น่ารักน่ารักก็นั่นน่ะหมดนั่นน่ะของฉันหมดเลย
อ้าว แล้วข้างหลังแม่ค้าเขาแพ็คของทำไมอ่ะเธอไม่ได้บอกแม่ค้าหรอว่าซื้อปลอมทำคอนเทนต์
อ๋อแม่ค้าเขาบอกว่าถ้าบอกว่าปลอมเนี่ยก็ไล่กูออกจากร้านแต่แรกก็ล่ะนะคะ ถ้าใครอยากมาก็มานะคะจตุจักรโครงการ27แต่อยากจะบอกว่าแม่ค้าแม่งช้ามาก ไม่อยากได้ตังค์จากกูหรอรีบๆหน่อยสิคะแม่ค้า
ได้ค่ะหมึกหมดค่ะ
หมึกมอด จบข่าว
ซื้อไปได้ยังไง 7,000 ฮะยามแก่เนี่ยไม่เก็บเงินไว้กินใช่ไหม
พรุ่งนี้กูก็ตายแล้วค่ะ
โอ้ยยังไม่ตายจ้า
ทำไมแมวบ้านเราไม่แดกหญ้าอย่างนี้บ้างอาจจะได้ไม่เปลือง
เดี๋ยว
ฮะ
มีสปาปาลัสซี่
ว่า
นี่ไง
อ๋อแอบถ่ายผัวMadamPam นะคะ เนี่ยดูดิน่ารักดูดิลงไปนั่งในรูอ่ะ
โชว์ตัวยังไม่เห็นแต่ตูด
ก็ให้รู้ไปสิว่าผู้หญิงกับผู้ชา
อ๋อ
ย หน้าขาวแต่ดำนะจ๊ะ
บูลลี่กันทั้งหมาเดี๋ยวคนดูไม่รู้ว่าตัวขนาดไหนไปยืนข้างๆดิ
เท่าหัวถึงนมกูเลย
โอ้โหเบลเริ่มเลยกระต่าย
ใหญ่กว่าแมวบ้านกูอีกฮะ
เบลเริ่มเลยอ่ะโอ้โห เบลเริ่มมากๆโอ้โห
ใหญ่กว่าแมว เธอนี่ถ้ามันกระโดดตามฉันกลับบ้านนะฉันซื้อจริงๆแล้วนะ
โอ้โหนั่นมองหน้าเห็นแล้วเอาไม่สน
มองแล้วมองแล้วไม่ไปไม่ไป
มันคงรู้แหละว่าหน้าอย่างเงี้ยไม่มีปัญญาพาไปเลี้ยงได้ดิบได้ดีหรอก
ไม่ใช่หรอกน้องมันรู้ว่ามันไม่มีวาสนาจะไปอยู่บ้านเป็นลูกคุณหนูเหมือนMadamPam โคตรน่ารักเลยดูดิอยากได้แมวที่ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ย
เออฉันก็อยากได้แมวที่ขี้เกียจแต่ทุกวันนี้ได้เมียขี้เกียจแทน
แล้วไงอ่ะ ติดเตียงด้วยนะคะไม่ได้แบบว่าธรรมดานะคะติดเตียงไปเลยค่ะโอ้ยน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะกี่เดือนแล้วคะ
โอ้โห นอนที่ไหนไม่นอนนอนในกระบะไฟเอาเข้าไป
ไม่น้องไปหาของกินยังไงก็มาแล้วอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปไว้ในตู้เพราะว่าพอเวลาเอาตู้ไม้ใส่ใช่ปะมันก็จะมองไม่เห็นไงพอเวลาไฟอ่ะอันนี้มันโปร่งแสงลอดขนไม่ได้
รถขนไม่ได้เนี่ยคือซื้อขนาดไหนไป
ก็นี่นี่นู่น
นู่นคือไหนไปชี้ดิ
ตู้ข้างล่าง
เนี่ยนะ
เออจะเอาไปใส่ตุ๊กตา
บ้านไม่มีที่ไว้แล้วจำไม่ได้หรือไง
ก็กำลังจะซื้อบ้านเพิ่ม
พ่อค้าเท่าไหร่นะครับ
10,200 บาทถ้วนส่งฟรีครับ
โอ้ยให้10,000กูก็เอาสรุปคือไม่ลด
ฝึกหรือยังตอนแก่ฮะต้องมาเรียอะไรของเงินบริจาครักษาตัวฝึกตั้งแต่ตอนนี้เลย
ฝึกอะไร ไม่
MadamPam ไม่มีวันนั้นนะ
เออ MadamPam มีวันนั้นน้องเขาการันตีแต่ถ้าเกิดว่ากูไม่มีงานทำมึงเลี้ยงกูด้วย น่าจบ
ไปแล้ว
หนีกูแล้วค่ะมึงเขาขอถ่ายรูป
เออ
แล้วที่สำคัญใช้กูถ่ายให้ด้วย
ทำไมอ่ะ
บอกแขนสั้น แล้วหน้ากูก็ใหญ่อีก
<laughs> ผมไม่รู้จะอบรมเมียผมเรื่องการใช้เงินยังไงแล้วเนี่ย เฮ้ย